สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สว.วันชัย สวมบทโหร ดูดวงการเมืองประเทศไทย คาดสิ้นปี ถึงมกราคม 65 ความขัดแย้งจะรุนแรงทั้งในและนอกสภา 10 ตุลาคม 2564 นายวันชัย สอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาหรือสว.โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่า ว่างเว้นการพยากรณ์ จากตำราโหราศาสตร์มานานเจอใครในสถานการณ์นี้พูดกันไปพูดกันมา ประเมินประมวลและคาดว่าการเมืองจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ รัฐบาลจะอยู่ได้ไม่เกินเดือนนั้นเดือนนี้ก็ว่ากันไปตามข้อมูลตามอารมณ์และความรู้สึกของแต่ละคน แต่เมื่อมาดูเรื่อง ดวงดาว จะใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือคาดเดา กันหรือเปล่า ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม ดาวอังคาร จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลและจะย้ายออกวันที่ 4 ธันวาคม และในเดือนมกราคม 65 ดาวศุกร์จะโคจรพักในราศีมังกร ทั้งมีดาวพุธและศุกร์มาทับดาวเสาร์ โดยดาวพุธโคจรมาพัก ในราศีมังกรและทับดาวเสาร์ด้วย ดูดวงดาวแต่ละดวงที่ทับกันไปทับกันมาโคจรเดินหน้าถอยหลัง ยิ่งดาวอังคารเป็นดาวสงคราม เล็งดวงเมือง ด้วยแล้ว ท่านว่าในเดือนตุลาคม พฤศจิกายนและธันวาคม จะมีความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงทั้งในสภาและนอกสภาปะทะกันทั้งคำพูดและการใช้กำลัง ที่เป็นอยู่แล้วก็จะเป็นมากยิ่งขึ้นสารพัดถาโถมกันเข้ามาเพราะฤทธิเดชของดาวอังคาร และในเดือนมกราคม 65 ท่านว่าจะมีปัญหาทั้งการเงินและการคลังเรื่องปากท้อง ปากเสียงทางการเมืองวิวาทะกันใหญ่โต ดูแต่ละเดือนแล้วมันไม่ค่อยจะสงบสักเท่าไหร่ทั้งดาวเสาร์ดาวอังคารทำให้สับสนโอลหม่าน กันทั้งนั้นก็ดูกันเอาเองว่าก็แล้วกัน ตามดวงดาวบอกว่าขัดแย้งทางการเมืองรุนแรงทั้งในและนอกสภา การเงินการคลังก็เป็นปัญหาตามเข้ามาอีกระลอก พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก จะรับศึกกันไหวหรือไม่จะอยู่หรือไปก็เป็นเรื่องของดวงดาวในช่วงนั้น ผมไม่เกี่ยว ความคืบหน้าล่าสุดสส.โรมคาดยุบสภาหลังเลือกตั้งอบต.ถามบิ๊กตู่ยังกล้าเชื่อใจพลังประชารัฐหรือไม่ศัตรูเต็มไปหมด 10 ตุลาคมนายรังสิมันต์โรม สส.บัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐออกมาชูพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่า อย่าไปฟังคำพูดเพราะคนพวกนี้เขาพูดอะไรก็ได้เป็นสิ่งที่เราเห็นมาโดยตลอด รักกันปานจะกลืนกินสุดท้ายก็เสียบแทงกันยิ่งกว่าอะไรตนมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานไปแล้ว ตอนนี้แค่รอวันที่จะยุบสภาและแตกหัก กันมากกว่าเดิม อีกสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดถึงความแตกหักคือการปลดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าและการนำอำนาจ4กรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาให้กับพลเอกประวิตร และสุดท้ายคืนกลับไปให้กับพรรคประชาธิปัตย์ ตนคิดว่าการกระทำทั้งหลายชัดเจนว่าทั้งสองคนแตกหักกันจริง และคงจะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพที่น้อยลงซึ่งการที่รัฐบาลมีเสถียรภาพน้อยลงนั้น ด้านหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแต่อีกด้านหนึ่งหากเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตนเป็นห่วงว่าจะทำให้ประชาชนเดือดร้อน รังสิมันต์โรมยังกล่าวต่ออีกว่าตน คิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่การยุบสภาจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นภายหลังการเลือกตั้งอบต.ที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้แม้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเสร็จสมบูรณ์หรือไม่ก็ตามเพราะตนไม่แน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์จะแฮปปี้กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ต้องเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์กับพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งอาจจะกลายเป็นชนวนที่ทำให้เกิดการแตกหักด้วยซ้ำ ขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์จะสามารถบริหารบ้านเมืองได้หรือไม่ถ้าบริหารไม่ได้การยุบสภาก็จะยิ่งเร็วขึ้นอีกซึ่งตนคิดว่าแนวโน้มที่จะบริหารไม่ได้มีสูงขึ้น ถามง่ายๆเลยว่าพลเอกประยุทธ์ ยังกล้าที่จะเชื่อใจพรรคพลังประชารัฐ ในการผ่านกฎหมายหรือเปล่าอาจจะเชื่อแต่ผมคิดว่าความหวั่นเกรงหรือความไม่ไว้วางใจก็คงจะเป็นสิ่งที่เกาะกินจิตใจพลเอกประยุทธ์อยู่ตลอดเวลาเชื่อว่าทุกวันนี้พลเอกประยุทธ์นอนไม่ค่อยหลับเพราะมีศัตรูเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านที่สำคัญคือพรรคพลังประชารัฐที่เป็นพรรครัฐบาลก็ทำตัวเองเป็นฝ่ายแค้นกับพลเอกประยุทธ์ไปแล้วนายรังสิมันต์โรมกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์สู้ศึกเลือกตั้งชัยชนะลงเมืองคอนเฟ้นหาตัวแทนหวังกวาดเก้าอี้ยกจังหวัด ชัยชนะเผย ประชาธิปัตย์เตรียมพร้อมศึกเลือกตั้งดำเนินการสรรหาตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์นครศรีเขต 7 ประกาศลั่นเลือกตั้งครั้งหน้าประชาธิปัตย์กวาดเก้าอี้เมืองคอนยกจังหวัด 9 ตุลาคม 2564 จังหวัดนครศรีธรรมราช นายชัยชนะ เดชเดโช สสนครศรีธรรมราช และรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการเพื่อสรรหาสมาชิกพรรค เพื่อเป็นตัวแทนของพรรค ในการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสส ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปว่าทางพรรคประชาธิปัตย์ได้มอบหมายให้ตน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสาขาพรรค ประชาธิปัตย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเขต 7 โดยนางอวยพรศรีชวลิตประธานสภาอบจ.นครศรีธรรมราชในฐานะสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นายชัยชนะกล่าวถึงวัตถุประสงค์เพื่อคัดเลือกตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ประจำเขตเลือกตั้งที่ 7 นครศรีธรรมราชและกำหนดที่ตั้งพรรคตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 ระบุว่าจะต้องจัดตั้งให้มี กรรมการสาขาพรรคหรือตัวแทนพรรคประจำเขตการเลือกตั้ง และในวันนี้ได้ทำการคัดเลือกเฉพาะตัวแทนเขตซึ่งนายสุชาติ มินหมันสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ผู้เข้าร่วมการประชุม ได้เสนอชื่อนายอภินันท์ชวลิต เป็นตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ประจำเขตเลือกตั้งที่ 7 นครศรีธรรมราชและที่ประชุมได้มีมติเป็นเอกฉันท์จากผู้ร่วมประชุมจำนวน 80 คนรับรองให้นายอภินันท์ชวลิตเป็นตัวแทนประจำเขตเลือกตั้งที่ 7 นครศรีธรรมราช นายชัยชนะยังกล่าวอีกว่านอกจากนี้ภายหลังจากที่ได้ตัวแทนประจำเขตเลือกตั้งพรรค แล้ว ตนได้กล่าวกับสมาชิกว่า ขอให้ประชาชนทุกคนมั่นใจในพรรค ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ซึ่งมีคนรุ่นใหม่เข้ามาเกินกว่า 50% แต่ละคนก็มีความถนัดในแต่ละด้านแตกต่างกันไปและเชื่อว่าจะสามารถสร้างประโยชน์ให้แก่พี่น้องประชาชน อย่างครอบคลุม ในหลายๆด้าน เรามีพลังเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนขับเคลื่อนการทำงานไปด้วยกันพร้อมกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่อสม.และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกท่าน ที่อยู่เคียงข้าง สนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ตลอดมา ซึ่งตนเชื่อว่า ในการเลือกตั้งในครั้งหน้าคาดว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีสสเพิ่มขึ้น มาเป็น 9 คน โดยในขณะนี้นอกจากประชาชนมีความพึงพอใจในผลงานของพรรคประชาธิปัตย์ได้ลงมือทำและประสบความสำเร็จแล้ว ตัวบุคคลที่ทำงานให้กับพรรคก็เป็นคนที่มีคุณภาพในทุกพื้นที่ดังนั้นตนจึงเชื่อมั่นว่าในการเลือกตั้งในครั้งต่อไปจะมีสสของพรรคประชาธิปัตย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชครบทุกเขตอย่างแน่นอน